ใครที่ดูคลิปนี้ นะครับ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าถังนี้มีประโยชน์ใช้สอยอะไรบ้างที่บ้านเรานะครับผม สวัสดีครับผม ผมสาครครับหนุ่มอุดรนะครับ มื้อนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมครับพี่น้องครับอยู่ที่เกาหลีใต้คือเก่า มื้อนี้ครับพี่น้องครับ พา มาชมไอ้นี่ครับพี่น้องครับถังแกลลอนนะครับ ถังแกลลอนพวกนี้นี่ซึ่งเป็นถังสาร แต่ว่าสามารถนำมารีไซเคิลใช้ได้นะครับผมซึ่งเจ้านายบอกว่าให้ผมเก็บไปถิ่มนะครับนี่พี่น้องครับ ที่เก็บใส่อันนี้เอาไปถิ่ม ใส่รถเข็นนะครับ เอาไปถิ่ม ซึ่งเจ้านายบอกว่ามันเกะกะครับต้องเอาไปทิ้งผมก็เลยเกิดความเสียดายนะครับ เกิดความเสียดายขึ้นมาก็เลย มาถ่ายคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ว่าโอ้ แกลลอนแบบนี้นี่เอาไปใส่อิหยังได้เนี่ย นะครับเสียดายมากๆครับผมบ้านเฮาก็สิบ่ถัง บ่ใบละ100อยู่บ่ครับนี่แบบนี้พูดถึงถ้านำไปขาย โอ้เสียดายมากนะครับ ฝากพี่น้องด้วยกันนะครับใครที่เขามารับชมแล้วก็ติดตาม ช่องของสาครหนุ่มอุดรนะครับ ผมก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าน่าจะเอาไปใส่แบบใดๆนะครับ ผมโอ้โหเสียดายมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บใส่รถนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็กลับมาพ้อกันคือเก่าครับกับสาคร หนุ่มอุดรนะครับมื้อนี้ พามาเก็บถังครับถังแกลลอนเอาไปถิ่มครับเนื่องจากว่าเจ้านายบอกว่าให้เอาไปถิ่มมันเกะกะมันเยอะเกินไป เราผมก็เลยเกิดว่าผมสิมาถ่ายให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันนะครับ ว่าถังนี้นี่ เป็นตาเสียดายแฮงครับพี่น้องครับแต่มันอยู่บ้านเฮานี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากเลย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เขามารับชม คลิปนี้แล้วครับคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้นะครับว่าถังนี้มันใช้ประโยชน์ได้จังไดแน่ครับผมเสียดายหลายหลายพี่น้องเบิ่งได้พุ่นเขาเอาทิ้งครับแต่ว่าบ้านเฮาน่าจะมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวสิมาเก็บกันครับผม นี่ครับล็อตแรกครับเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งซะก่อน ยังเหลืออีกซุ่มหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ อีก2รอบพอดี เต็มรถพอดี เดี๋ยวถ่ารถแป๊บหนึ่งครับผม คุณรถเขาเจ้ากำลังมาพอดี มา ครับนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ติตักไปทิ้งนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับบัดพี่น้อง ถ้าเอาถังไปถิ่มครับโอ้เสียดายแห้งเด้ ไปครับพี่น้องเอา ขับรถ เอาถัง ไปถิ่มนะครับ โอ้ นี่แหละครับงานวิถีชีวิตเมืองนอกครับผม ที่จริงผมไม่ได้มาเป็นคนเก็บถังหรอกครับแต่ว่าผมเฮ็ดอยู่โรงย้อมผ้า แต่ว่าพอดีว่า ไอ้ เจ้านายเพิ่นให้เก็บไปถิ่มนะช่วงนี้มันยังว่างอยู่ก็เลยได้มาเฮ็ด งานให้เฒ่าแก่ซะก่อนนั่นเด้ เพิ่นสั่งเราต้องเฮ็ดซะก่อน นะครับ โอ้เสียงดังแน่เด้อพี่น้อง พอแล้ว นี่ครับ ทางเขาเอาทางนี้ทางเทิงเนี่ยเป็นภูเขา โรงงานมันติดเขา ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับนี่ครับ เอามาเก็บ มาไว้นี่ นี่ครับหมู่มันก็อยู่นี่ มองไอ้ที่แรกอะจักผู้ใดเป็นผู้เอาไปถิ่มไว้ เอาไปถิ่มไว้บ่ถูกหม่อง นี่ถังซุมนี้ถังถิ่มหมดเลยครับพี่น้อง ถ้ารู้สึกว่าเพิ่นก็สิบ่ได้ถิ่มหรอกเพิ่นก็สิเอาไปไว้ถ้าขายต่อหั่นล่ะ ไปถ้าขายมีผู้มาซื้อเอาบ่จั่งใดแต่ว่าพูดถึงว่าคือจั่งเราพนักงานเราสามารถใช้ได้นะครับ นี่ ถังนี่ ไปเดี๋ยวเราสิมาถิ่มกันครับ ยากแหน่จักหน่อยพี่น้องบ่มีขาตั้งกล้องอยู่ผู้เดียว ซั่นเด้ อยากเอียงแหน่จักหน่อยเด้อครับเดี๋ยวมาเก็บกัน อยู่ผู้เดียวขาตั้งกล้องครับ โอเคครับพี่น้องครับเสร็จละล็อตแรกเดี๋ยวล็อตที่สองเราก็สิไปเอามาถิ่มอีกแต่ว่าก็คงสิบ่ได้ถ่ายดอกครับพี่น้องเพราะว่ามันคลิปมันจะยาวโพดเอาแต่รอบแรกก็พอเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะครับก็ฝากด้วยกันนะครับผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมแรงงานไทยในเกาหลีใต้นะครับผมสาครหนุ่มอุดรครับพี่น้องครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็สิลาพี่น้องไปอีกหน่อยนะครับผม ครับบรรยากาศก็โอ้แดดดีครับมื้อนี้3 โมงเช้าพุ่นดอกแคออกแล้วครับผมดอกแคขาวแล้วไม่เห็นดอกครับยังเก็บดอกแคไปลวกกินกับป่นกับแจ่วอยู่บรรยากาศเกาหลีใต้อันนี้ก็เป็นโรงปั๊มครับนี่โรงปั๊มเหล็กเขาไปพี่น้องครับอันนี้ห้องก็ได้ฝากด้วยครับพี่น้องคลิปนี้